เสียบไฟใช่หรอ เสียบไฟ
เอาลูกให้เสียบแล้ว อ๋อแบตมันหมด ถอดพัดลมออกใช่ไหม
สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคนครับผม
ได้
อยู่กับช่อง YouTube รอกกี้ ดั้มดินภูธรครับวันนี้
ทานยังไง
ให้มันเหลือง
ทำหน่อย มันอร่อย
ให้มันสีสันน่ากิน
นี่ครับ
หรอ
หลังจากทำงานครับนี่
มัน
ก็
ไม่ไฟ
คุสะ
เห็นเขาทาอยู่นะทากินอ่ะ
หลายๆ เป็นน้ำอ่ะ
ทาเนื้อด้วยทาเนื้อด้วย
หลังจากทำงานเสร็จครับนี่
กรอบมาก
งานถอยดินครับ
มันดังโทรโทร มันหมก หมกกระบอง
ถอยดินวันนี้ครับ
โทรเลย
รอบนี้ครับ
ทาแล้วน่ะ
เพิ่งเสร็จครับนี่
มีการให้กินอ่ะ เออจะตกไปน้องกิ๊บเลยว้าว
กูว่ากู ป้าก็เคยเป็นนะ
บรรยากาศครับนี่หน้างานครับนี่ วันนี้ไม่ได้หยุดครับนี่วันที่สิบสี่ครับผม สิบสี่เมษายนครับวันสงกรานต์ครับวันที่สอง เราก็ทำงานครับ ไม่มีอะไรทำครับมันหยุดเลยทำงานครับทำงานดีกว่า ดีกว่าหยุดอยู่เฉยๆครับนี่ หยุดอยู่เฉยไม่ได้ตังค์ครับ ทำงานครับอยู่ใกล้ๆบ้านครับนี่ ไม่ ได้ออกไปไหนครับนี่ทำงานทอยของเรา ทอยดินครับ เหลืออีกไม่เยอะครับนี่พรุ่งนี้ก็น่าจะเสร็จครับ บรรยากาศครับนี่ วันนี้เสียตังค์กับเสี่ยเหลิมเขาจะทำอะไรให้กินครับนี่ เสียตังค์นี่ขมักเขม้นครับวันนี้นี่ไม่รู้จะทำอะไรให้เรากิน ดูเท่าแก่น้อยครับนี่ แก่น้อยนี่ร่าเริงครับวันนี้นี่ หลังจากไม่ได้เล่นน้ำครับ ดูครับเท่าแก่น้อยนี่ร่าเริงมากครับนี่ เล่นทั้งวันครับนี่
พี่หลง พี่หลง
อะไรไม่ถึงเลย
ครับ แจกโค้กเป๊ปซี่ครับนี่ บรรยากาศครับกางเต็นท์ไว้รอเลยครับนี่วันนี้
เสียเสียครับคือนี่ดี
เสียตังค์ครับ จะทำหมู
ทำไรนี่ทำไรนี่
เสียตังค์ทำอะไรไม่รู้ครับนี่
อะไร
ทำหมูหันครับเสียตังค์นะ
เดี๋ยวตามด้วย
โอ้ไฟกำลังได้พอดีครับนี่
เดี๋ยวตาม
เห็นหุงไหม
เห็นนะครับผมชัดเลยครับนี่
เห็นหุงไหม
เสียเริ่มเสียตังค์ครับนี่ยิ้มหน่อย
พอพอมีอารมณ์ยิ้มดอก
เมื่อย
พอเองเดินไปเดินมา
เมื่อย
เสียตังกำลังละเลงนะครับนี่ สูตรไหนครับนี่
หกสิบหกแปด
สูตรพระเจ้าสามหำบ่
เย้
กำลัง
ดุ
ทาเครื่องครับนี่
มีอยู่หน่อยหนึ่ง
ใจใจไหม
นี่
กบ
อะไร โอ้เท่าแก่น้อยนี่ คึกครื้นทั้งวันครับนี่
ตำอีกจะค่อยตำอีกตำแล้วก็ค่อยมาท่าเอามัน
ทานเรื่อยๆก่อน
อืมใช่
กำลังหมักอยู่ครับนี่ขั้นตอนการหมัก เดี๋ยวก็ได้ย่างครับวันนี้นี่
เออย่างวันนี้แหละมันได้ย่างพรุ่งนี้
ให้เอาเสือกมาผูกเลยผูกห้อง สอดใส่
นี่เสือ
สุกเลย
นี่
สุกนะ สุดจัดครับวันนี้นี่ หาหมูไม่ได้ครับต้องซื้อหมูตลาดครับนี่
ป้าบอก
ต้องหมักไว้ก่อนครับ
หมักไว้ก่อนวันหนึ่งบ่
หมักไว้ก่อนวันหนึ่งให้เครื่องเข้าก่อน ตากแดดไว้ก่อน
โอ้ย ถืออันนี้เอ้าผ้าเนี่ย ถือรวดว่างหัน
วางไว้
ถ่ายแล้วโลด
ถ้าเรียกที่ไหนนี่มันถือรวดว่างหันปัก
นะ
เลือดออก อืมถือรวดเนาะ
อ๋อเบิ่ง
ต้องระมัดระวังครับนี่อุบัติเหตุครับนี่
เห็นครับเพราะว่ามีลวดครับ
โนเจ้
ต้องระมัดระวังครับนี่ทำอะไร
เสียบได้บ่
อืมในต้นไม้เห็นไหม คุณ คอยตรงเตงอยู่นะ
โนเจ้ โน
อยู่ ทุ่งนาครับนี่ ไม่อยู่หมู่บ้านครับนี่เสี่ยงครับโควิด หนีมาอยู่ทุ่งดีกว่า กักตัวครับช่วงนี้
ตัดเชือก มันเชือกไม้หมาบ่
ยังสั่งตอนนั้นโฮมหอยหมูตัวเชือกไปเลย
อืม
โอ้ยเสือกสารแห้งไม่ได้หรอก
เอาอยู่บ้านที
โอ้ยมันไม่ใช่ มันไม่ มันไม่ใช่ปัญหาขนาดนั้น
มาเสีย
นี่ ไม่เอาได้ข้างหนึ่ง
เสียเลยเขาจะทำอะไรครับนี่
นี่นะมัดมัดกับไหนเลย
อ๋อ ก็มัดมัดกับนี่มันก็สั้นนั่นก็ได้คือมันใช้เมื่อกี้
มัดจะเขียนเป็นงาม
มาโก้ตัวใหญ่ตัวดำตัวใหญ่
กำลังใช้เวทีอยู่ครับนี่ไม่รู้เอาเวทีไหน
หลวมเงาเลย
ตัวดำตัวใหญ่
ก็เอามาสองถังหรือถังเดียวน่ะ
ไปกำลังได้ที่ครับ
ดำตัวใหญ่มามา
หมูตัวสิบกว่าโลครับนี่ ไม่ใหญ่ครับ
แซ่บ ตีกันหรือเปล่า
ฉลองปีใหม่ครับ ปีใหม่ไทย ว่าไงพอด
อะไร
ฮะ อันนี้มานี่ถ่ายรูปให้ พอดเองเองจะกินหัวมันบ่
ว้าย
ฮะ
เนื้อมันดิ
กินเนื้อมันบ่
ฮะ
จะไม่กินหัวบ่กินหัวแล้วมันจะได้ฉลาด
บอ เอ็งอะไรกินหัว
กินหัวแล้วมันจะได้ฉลาดเนาะ เตรียมไฟครับเสียตั้งนี่
มันไม่อร่อย
เตรียมไฟแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว ได้มีด มีดยังมีดมีดมีด
เสียเหลิมหัวคิดดีครับนี่ หลักสูตรลูกเสือครับนี่
มามาแย่
นี่ยังไง
แย่เขากับเสือกเลย
กระดอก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 
สูตรได้นี่
บอ
มันสูงเกินมันสูงเกิน
แย่ เอาตัวนี้แย่เขากับเสือกเลย
นะ
เออ นี่เอาตัวนี้แย่เขากับเสือก
อ๋อมา
เอาจับข้าวปุ้น
กระดอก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 
พ่นพ่นฟังพ่นเออ เจ้าสูตรประดิษฐ์อีกที นั่นแล้ว
กระดอกกระดอกกระดอก
เอาลงเองก็ได้ตัว
กระดอก
ไม่เจ้า เหยียบลงเลย อ๋อระวังบาดมือด้วยเจ้านายโอ้ย
โอ้โหอย่าต่ำแห้งหลาย ผมมักไฟต่ำเลย
โอ้
ไฟต่ำมาดีแล้วไฟสูงหลาย
ไฟคือมักแต่ไฟต่ำแท้ตัว ช่วยกัน
โอ้
บ่ได้ต้องหาอะไรกบด้วย
ไม่
หมดแล้ว
เริ่มจะมืดแล้วครับนี่
ปลอดภัยปะ
โอเคครับนี่
อาจารย์เฮ็ด
เจอกันครับคลิปต่อไปครับผมฝากกดไลค์กดติดตามด้วยครับ ช่อง YouTube รอกกี้ ดั้มดินภูธรครับ สวัสดีคร
เล่นเบียร์เล่นเบียร์
ับ นี่ละ